สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อนางแทมค่ะ
ชื่อน้องแทม ชื่อจริงชื่ออะไร เรียนอยู่ชั้นอะไร ขยับมาอีกนิดนึงลูก
สวัสดีค่ะ นายชื่อเล่นชื่อแทมค่ะ
เอาผ้าออก
ชื่ อจริงชื่อสลินยา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
มองกล้องตรงนี้
4/4 อยู่โรงเรียนหฤทัยคริสเตียนค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปตลาดค่ะ
ตลาดคลองถม
ใช่
เราจะไปดูกับข้าว ซื้อกับข้าวกัน ไปค่ะทุกคน วันนี้จะมีของอะไรมาขายมั่งไม่รู้ สวัสดี ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วค่ะทุกคน แล้วเราจะไปเดินในตลาดกัน วันนี้เป็นตลาดคลองถม วันนี้จะมีของมาขายเยอะ โอ้เฉอะแฉะมากๆเลยวันนี้ฝนตกทั้งวัน ฝนตกไปปลอยๆตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ
เดินไปตรงที่แม่เคยซื้อไอ้ ผลไม้กับตาคนนั้นน่ะลูก เจ้าเก่าเราน่ะ
ไปซื้อผลไม้อ่ะ
เออ ไปทางโน้นก่อน ตรงโน้นมันจะมีของป่าไง ของบ้านๆเราอ่ะ
กินแต่ละมันบ่มี
เฉอะแฉะ เดินลำบาก กางเกงขายาวด้วย โอ้อันนี้สับปะรด <laughs> โอ้ ดักแด้ ดักแด้ กุ้ง หอย
ไหนดีครับเป็นจานละ100ครับ
นี่ไงกุ้งตัวใหญ่อ่ะ นี่ ต้องเอารุ่นนี้ไปย่าง
ว้าว กินกุ้งย่างกันเหรอ เย้
เดี๋ยวกลับมาเอาเดี๋ยวกลับมาเอา เดินไปทางนี้ก่อน โอ้เนี่ยมีหอยแครงด้วย
แม่ แม่จะตัดต่อไหม
ตัดสิ
แม่ทำไมแม่ไม่ซื้อพวกของกินแม่ไปยืนกินแถวตลาดด้วยล่ะ
หนูก็ซื้อสิหนูก็ยืนกินสิ
เดี๋ยวดูก่อนหนูอยากได้อะไร นั่นไงส้ม
เนี่ยแหละ ใช่ตาคนนั้นหรือเปล่า
ก็ใช่ไงหนูจำได้เลยตาได้
ใช่ไหม ตาคนนี้เรามาเคยซื้อประจำ
เอาไหนครับ
ตานี้แหละ
อันนี้โชกุน3 โล 100อันนั้นส้มอันนั้นเพิ่งเชียงของ3 โล 100
เชียงของนี่อันสายน้ำผึ้งอยู่บ่
เนี่ยสั้นเพิ่งเชียงของเขาเอิ้นนะตัวเนี้ยแต่ตัวนี้สายน้ำผึ้งแท้ของ อำเภอฝาง
อันนี้โชกุน
อันนี้โชกุนครับอันนี้เบอร์ใหญ่อยู่ตัวนี้50อันนี้โชกุนเบอร์เล็กของภูเรือ เอา
เอาอัน
แม่
ไหนครับ
นี้ดีกว่า
มีองุ่นกับอะโวคาโด
จ้าตะเพียน อันนี้สบู่อันนี้สบู่ตะเพียนนี่นิ้น
อันนี้ปลา
จ้าจ้าเพียน จ้าอันนี้เพียน สบู่ ได้70 บาทจ้า เรื่องนี้เลยนะอันนี้เป็นปลาแพได้ค่ะมันตัวน้อยแต่ว่าเขาของแก่เงา
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ปลา
ตัวใหญ่มาก
อยากกินหอยอ่ะหอยไม่มีเลย
อยากกิน
เดินหาหอยดูก่อนหอยนานะ
ต้องอ้อมไปแม่
โอ้ยฝนตกทุกคน
อ้อมไปอ้อม
พี่น้องเอ้ยฝนตก โอ้ยเอาเห็ด ทุ่งเขาได้ไหมคะ
ถุงละ 40จ้า
เอา40ก็ได้เดี๋ยวเอาแบ่งให้ยายเอาไป นึ่งด้วย
ถุงเท่าไหร่ 40 บาทจ้า
เอา นี่
อ่ะไม่ต้องเอาแล้ว ถุงละ40จ้า
นั่น100
ไข่มดแดง อันนี้ปลาซิวปลาเขื่อนหรือปลาอย่างนี้
เพื่อนครับ
ปลาเขื่อน อันนั้นแมงจีนูน แมงอีนูน
อีนูน50 บาทครับได้เยอะแยะเลย
โอ้โห
มันลูกใหญ่มันจะเป็น
ไข่มดแดง100แมงจีนูนใหญ่ บ้านเฮาบ่มีได้ยังสิเนาะ <laughs> บ้านเฮามีแต่ตัวน้อยๆ ไปเดินไป
ครับ
เดี๋ยวน้องแทม
เดียวเนี่ย10 บาท เอาก็ยังว่ามันเหลือเท่านี้
อุ้ยอุ้ย
มันใหญ่กว่าหูสั่งตัวเนี่ย
จานเท่าไหร่ไหมคะ
จานละซาวค่ะ
มองไม่เห็นของ
ต้องใส่ใบตำเขา เดี๋ยวใส่ล่า จะได้
อันนี้เป็นเนื้อย่าง กินยังไงลูก เอาอันนี้ไหม
บาร์บีคิวเหรอ
กินอันนี้ไหม
อะไร ไม้ละกี่บาท
ไม้ละ10 บาทยังไงเอาสองไม้ก็พอ อ่ะ ไม้ละ10 บาท
10 บาทค่ะบาร์บีคิวมีหมูมีไก่
เอาหมูหรือเอาไก่
เอาสอง
เอาอย่างละอัน
ใช่
ไก่ไม้หนึ่งหมูไม้หนึ่ง
หมูไม้
อ่ะไหนชิมดูสิอร่อยไหม
ได้
อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยใช่ไหม
ใช่
กินให้หมดเลยลูกกินให้หมดไม้หนึ่งเลยนะ ถุงเปื้อนแล้วน่ะนะดึงขึ้นดึงลงบ่อยบ่อยนะมันเปื้อน เอาออกแล้วก็กินเลย เนี่ย อุ้ยมีปลาเผาด้วยอ่ะ อยากกินปลาเผา อยากกินกุ้งเผา มีแต่ของอยากกินแค่นอ
บอกเมื่อกี้โคตรเผ็ดเลย
เหรอ อ๋ออันนี้เป็นข้าวเกรียบนะข้าวโป่งเหรอเขาเรียกข้าวโป่งข้าวโป่ง สลัดมีมั่มด้วย
หนู
อันนี้เป็นหนู ซูชิไม่เอาแล้ว กินไอ้นั่นแล้ว บาร์บีคิวแล้ว เอา ร้านนี้เขาจะมีคูปองให้สะสม5 ใบนั่นน่ะ5 ใบได้2 ชิ้น10 ใบ5 ชิ้น อันนี้แม่ค้าคนนี้น้องสาวแม่
วันนี้เด็ก เลี้ยวหายเลี้ยวหากัน
มาเมื่อไหร่
มาได้สิพออาทิตย์นึงแล้วล่ะ
เลี้ยวไปคือหน้าเหี้ยวอ่ะอันนี้อัน ที่ก็เมียมาหน่อยอีหน้ามาบ่ อยู่มอมาห้ามสู้อยู่ไกลๆเนาะมา ก็มาตลาดเช้า
โอ้
เอ็นนางอยู่คืออีหน้าเก่งโห โลละ40จ้า
ไปเราไปซื้อกุ้งกัน
ก็ได้กลับไปอีกบ่
อีกผู้แนวเดือน6เดือน7เดือน8ผู้แนว
เน็ตออกมานะ
เออ ไปจ้าไปเอา โอ้โห ข้าวโพด
ไม่น่ากินง่ายไม่เก็บผักเลย
เลยนะครับจัดให้เลยนะครับ
อันนี้ไก่อบโอ่ง
ครับผม
วันนี้เราอยากกินกุ้งเราไม่อยากกินไก่ อึบอึบอึบเรามาเอาไก่กุ้งดีกว่า
เลือกได้นะครับผมเลือกใส่ตะกร้าเลยครับ
เราจะเอากุ้งไปเผา กุ้งนิ่มเหรอ
อันละ100ครับผม
มันเป็นกุ้งนิ่มอ่ะ แล้วรุ่นนี้ทำอบวุ้นเส้นแล้วก็เผามันถึงจะอร่อย โอ้โห แต่เขาเป็นกุ้งนิ่มนะ
ขอบคุณมากครับผม
กี่ตัวโลเนี่ย
กับเรานะครับ
จะเป็นกี่ตัวโลเนาะ ราคาอันโลนึงได้ประมาณจักโตนี้นะ
โลนึงได้ จำไม่ได้ครับ
เอาสั่งเบิ่ง ก็ยังไม่ถึงโล
โลนึงได้11ตัวครับ
ประมาณ11ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
วัน้นั้นที่ยายมาน่ะมันมีไหมเพื่อนเอามาขายไหมรุ่นนี้น่ะ
อืมน่า จะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้จำบ่ได้
หัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
ตัวใหญ่อ่ะโคตรตัวใหญ่เลย
ได้ดีครับเดี๋ยวผมก่อนนะครับผม อันนี้ดองร้านเฮ็ดเอง
โอ้นี่ไง
ใส่เยอะๆเลย
เขียวๆนี่
ไหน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 
ตัวเขียวๆนี่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
พอแล้วมั้งเนี่ยโลแล้วมั้งเลยโลแล้วมั้ง แต่มันสวย
ครับผม เอาอะไร แถมเอาไป
เอายกขึ้นได้แล้วโทรศัพท์
อ่ะ
โอ้
300ครับผม
300
เกินอยู่
แถมให้บ่
ครับ นี่ครับลูกค้า
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ดีนะเตรียมเงินมา
อันนี้ปลาหมึกย่าง อันนี้คืออะไร อันนี้บ้าบิน
บ้าบิน
อันนี้กุ้ยช่ายผัดไทย
ผัดไทย
ของกินเยอะมากเลยค่ะทุกคน ของกินเยอะมากๆฝนก็กำลังจะตกด้วยโอ้ยเรารีบกลับดีกว่า
ฝนก็ตกหนักด้วย
เรารีบกลับบ้านเรา อันนี้
ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีไก่บอนชอน โอ้โหหน้าตาน่ากิน
หน้าตาน่ากิน
มีแต่ของน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
หม่าล่าก็น่ากิน ปิ้งไก่ก็น่ากินมากเลย
มันแฉะไหมมันเดินยากเดินลำบาก ฝนตก นี่ไก่ย่างไก่ร้านประจำเจ้านี้
อร่อย
ขายดีมาก
อร่อยด้วย
ขายดีมากๆเจ้าเก่าเจ้าประจำ
เจ้าเก่า ขายตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ อันนี้ขนมเล็บมือนาง
อร่อยมาก
อร่อยไหมลูก
อร่อย
องุ่น
หล่นมาเป็นพวง
อุ้ยหวังลุงแม่ เกือบหกล้ม
แอปเปิ้ลมาเป็นแผง
เฮ้ เรากลับบ้านกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนจากมุมนี้จะมองเห็นฟูจิเมืองไทย นี่ค่ะภูเขาไฟฟูจิ เมืองไทย
อยู่โรงเรียนหนูเห็นได้ชัดมากเลย นี่ภูเขาไฟฟูจิ
มุมสูงสุดจะมองเห็นภูเขา
ภูเขาไฟฟูจิไปไหนแล้ว
ออก
โน่
ฟูจิ
นั่นน่าจะเป็นภูหลวง สวยมาก ไม่มีเหมือนหมอกในบางอย่างด้วยนะ ข้างล่าง สวยมาก จะมีหมอกใหม่ ถึงหมู่บ้านเราเรียบร้อยแล้ว
บ้านแล้ว เด็กอ้วนก็กินตามระเบียบ พริกหยวกก็ไม่ต้องกินก็เอาออกเอาทิ้งนี่พริกหยวกมันก็อยู่ตรงนี้ ท้ายๆนี่ กินไล่เก่ง เฟรนช์ฟรายก็ห่อหนึ่งแพ็คหนึ่ง ไส้กรอก แล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ฮอทดอก ก็บาร์บีคิว ซูชิอีกโอ้ย
ไก่อร่อยกว่า
เนื้อไก่มันเคี้ยวง่าย อันนี้เป็นรายได้ ของที่ซื้อมา เห็ด ส้ม น้องแถมว่าเมื่อนี้คือเป็น วันเสาร์คือซื้อของน้อยแค่ว่าฉัน ของน้อย
นี่ซูชิเละแล้วอ่ะ
ก็ยายซื้อไก่ไปแล้วจะให้ซื้ออะไรเยอะ ก็ซื้อเห็ดกับกุ้งนี่ก็ แค่นี้ก็หมด500แล้วเด้อ
หนูสะสมการ์ดอันนี้ได้8 ใบแล้ว
ไหน
เอ้ย9ใบแล้ว
เหรอเนี่ยเอาไว้แลก10 ใบได้
5 ชิ้น
10 ใบได้5 ชิ้น ซูชิ
ถ้าเกิดหนูสิให้ถ้าเขา20ใบก็ได้10ชิ้น ทำไมเขาให้บาซาบิมา2ถุงอ่ะ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวแล้ว
บ๊ายบาย ที่เหลือให้แม่กินนะ
อะไร กับข้าวเสร็จแล้วเสร็จหรือยังน้องแทมน้องแทมกินอะไรคะ
น้องจะกินกุ้ง นี่มันเยิ้มๆเลย อร่อยมาก กุ้งสดๆเลย มากินข้าวกับน้องแฮมค่ะ อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
มีอะไรมั่ง
มีกุ้งเผามันเยิ้ม
แล้วก็
ๆแล้วก็
ต้มข่าไก่
ต้มขาไก่ แล้วก็นึ่งเห็ด
มาทานกับน้องแทมค่ะ
มาทานกับน้องแฮมค่ะ
ทุกคนมาทานข้าวกันค่ะ แต่วันนี้เราก็ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ขอตัวแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย